วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง grid ต่อจาก 2 ตอนก่อนหน้านี้ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการปิด grid นั่นเองนะครับ ไปชมกันครับ กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับ Proอ๋อง Channel นะ คลิปนี้เราก็ต่อจาก EP ก่อนหน้า 2 ตอนที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่องหลักการทำงานของ grid trade ไปแล้วนะ แล้วก็มีการเปิด grid ให้ดูกันแล้วในตอนนึง แต่ในตอนนี้นะก็จะเป็นตอนเกี่ยวกับการปิด grid ซึ่ง ในอนาคตก็อาจจะมี grid ตอนที่ 4 ขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับการเก็บตก ถ้ามีคำถามจากผู้ชมมีคอมเมนต์เข้ามาผมก็จะรวบรวมทำเป็นตอนที่ 4 ให้นะ แต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้วเนี่ย ตอนนี้ 3 ตอนท่านดูจบครบ 3 ตอนท่านก็สามารถใช้ grid ได้อย่างคล่องแล้วแน่นอนนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าแอปพลิเคชัน Binance เหมือนเดิม นะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ มาดูกันที่ grid ดีกว่า วิธีการเข้า grid ก็มีอยู่ 2 ทางนะครับ ทางแรกก็คือเข้าที่เมนูนี้นะครับ Grid Trading อย่าลืมว่าท่านต้องเป็น One Way Mode นะ ไม่ใช่ Hedge Mode นะ เป็น One Way Mode ใน Future แล้วก็รองรับแค่ USDT M เท่านั้นนะสำหรับตัว Coin M ยังไม่รองรับนะครับ ตอนนี้เราเข้าอีกทางหนึ่งดีกว่าไปเข้าที่เมนู Future นะครับ ซึ่งในเมนู Future เนี่ยมันก็จะมี USDT M Coin M นะครับ แต่ว่าตัว Grid Trading เนี่ยยังรองรับแค่ USDT M อยู่นะครับ เราก็จะไปดูกันว่ายังไง ลองมาดูตรงนี้นะ เห็นไหม ที่ป๋องเปิดเอาไว้ให้ดูแล้วนะ ในตอน ที่แล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือป๋องต้องทิ้งเวลาไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้มันกลไกการทำงานมันทำงาน แล้วก็เทรดให้เราไปด้วยก็เลยมาทำเป็นตอนที่ 3 นั่นเอง เราเข้าไปดูเวลาเราเข้า grid trade ของเมนู future เราก็กดที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Grid Trading ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะมาดูข้างล่างเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วแหละว่า เอ๊ะ เรามี position อะไรเปิดอยู่ แล้วตกลงมันเป็น position จาก grid หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะ เราต้องไปดูใน Grid Trading ถึงจะรู้ว่า คู่ไหน symbol ไหนนะครับ ที่มันเป็น Grid Trading นั่นเอง ต่อมาครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรายการที่เปิดไว้ก็เป็น order buy แล้วก็ order sell นะครับ ตามที่เราเปิดไว้กับ grid นะครับก็ออกไม้ grid มาให้เรา นะ แต่ว่า position เนี่ย สังเกตให้ดีนะป๋องเปิดอะไรไว้บ้าง dot กับ BTC นะ แต่ทำไมตำแหน่งมันมีแค่ dot ตัวเดียว เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ เราไปที่ Grid Trade ก่อนเลยนะครับ ไปที่ Grid Trading ปุ๊บเนี่ย เราก็เข้ามาที่หน้า Grid Trading ละตอนนี้ แล้วเราก็เลื่อนไปดูส่วนข้างล่างว่าเราเนี่ยมีการ run grid คู่ไหนไว้บ้างนะครับ ซึ่งนี่ตรงนี้ผมก็เปิดให้ดูเลยว่ามีอยู่ 2 คู่ BTC USDT นะครับ แล้วก็ .USDT นั่นเอง ซึ่งทั้ง 2 คู่นี้เปิดมาทำเงินให้ป๋องมาตลอดนะ แต่ว่า เป็นการเปิดเล็กๆนะผมไม่อยากเปิด position โตๆให้เห็นกำไรเยอะๆนะต้องการให้เห็นกลไกเท่านั้น หลายๆท่านมาทำตามคลิปป๋องแล้วก็ใส่จำนวนเงินเยอะๆเนี่ย นะครับลองพิจารณาลองดูความเสี่ยงของตัวท่านเองด้วยนะครับ ป๋องก็เลยไม่อยากทำคลิปที่แบบว่าใส่ทุนเยอะๆมันจะเป็นการแบบบางท่านที่ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยแล้วมาทำตามอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ให้คล่องก่อนนะ อ่ะเรามาดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันที่ DOT ก่อนก็ได้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ เห็นไหมว่า grid ที่มัน run อยู่เนี่ย .USDT perpetual เราปรับ leverage ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ leverage เนี่ยปรับเพื่ออะไร ปรับเพื่อปรับขนาด margin ให้มันมากขึ้นหรือว่าให้มันใช้น้อยลงนะครับ แล้วก็จะมีผลกับไม้ grid ที่เปิดใหม่ ส่วนไม้ grid ปัจจุบันเนี่ยจะไม่มีผลนะครับ อ่ะต่อมาตรงนี้ margin เริ่มต้นนะครับ 10 USDT นี่ก็เพราะว่าป๋องเปิดแบบ 20 เหรียญนะครับ แล้วก็ตั้งไว้น้อยมากนะ มันก็เลย ไม่ได้เยอะมากมาย ตรงนี้ margin เริ่มต้นเนี่ยนิดเดียวนะครับ ส่วน BTC เนี่ยบอกใส่ไว้100เหรียญเพื่อให้เห็นกำไรมากขึ้นนะ กำไรทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งกำไรทั้งหมดนั่นคืออะไร หมายความว่ามันจะมีกำไรอยู่ 2 ส่วนรวมกันเป็นกำไรทั้งหมดนะครับกำไรส่วนแรกก็คือ realized profit มีการปิดรอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับกำไรถูกตัดเข้า wallet ไปแล้วนะครับ ก็คือ realized profit 5.42 ส่วน unrealized ก็คือเป็น position ปัจจุบันที่ท่านเปิดอยู่เนี่ย ตอนนี้มันลบหรือมันบวกนะมันก็จะแสดงตรงนี้ด้วยนะครับ unrealized นะครับ แต่ถามว่าอ้าวแล้ว realized profit ทำไมมันมีลดด้วย มันมีเพิ่มด้วย เป็นไปได้เหรอนะครับ ในกรณีที่ราคามันไม่ได้เหวี่ยงไปปิดไม้ grid หรือว่ามีการปิด position อะไรเลยแต่ทำไม realized profit มันลบบ้างเพิ่มบ้างนะครับ ซึ่งมันควรจะอยู่นิ่งใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะตรงนี้มันมีค่าธรรมเนียมนะ เวลาไม้ grid มีการ เราเปิด position ไว้แล้วเราโดนเรื่องของตัว funding fee อะไรพวกนี้เรื่องของค่าธรรมเนียมพวกนี้รวมอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ realize นี่คือ คิดทุกอย่างเบ็ดเสร็จหมดแล้วนะ ตรงนี้คู่ DOT เนี่ยป๋องได้แล้ว 5.42 ซึ่งมันอาจจะลดลงกว่านี้ก็ได้ในกรณีที่เจอ funding fee นะครับ ส่วนคู่ BTC ป๋องก็ได้มาแล้ว 5.44 สังเกตว่าป๋องเดาถูกทางนะไม่ใช่เดาสิ คาดการณ์นะครับ คาดการณ์ว่าราคามันจะขึ้นแล้วกันนะครับ ก็คือ 100 USDT ที่ว่าง margin เริ่มต้นเอาไว้เนี่ยแล้วก็เปิดไว้แค่ 5 ชั่วโมง 40 นาทีเท่านั้น ส่วนตรงนี้เปิดไว้ 1 วันกับ 20 ชั่วโมงเกือบๆ 2 วันนะครับ แต่ว่าได้กำไรเห็นไหม ถ้ามันมาถูกทางนี้ก็สูสีกันนะครับ ส่วน Unrealized Profit นะ คู่ DOT เนี่ย position ยังเห็นอยู่ตามที่ป๋องเปิดให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ มันก็เห็นอยู่ประมาณ หนึ่งกว่าๆนะ แล้วกำไรทั้งหมดมันก็คือเอา 2 อย่างนี้มาบวกกันกลายเป็นกำไรทั้งหมด ถ้าเกิดว่าท่านไม่อยากใช้ grid แล้วท่านไปกดปิด position ปึ้ง มันจะ กลายเป็นกำไรทั้งหมดนั่นเองก็คือ ปิดเอา P&L เข้าไปที่ Realized Profit นะครับ แล้วก็ปิด position ไป มันก็จะได้กำไรประมาณ 6 เหรียญกว่าๆนั่นเองนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยทำไม BTC เป็น0เพราะว่าวันนี้ BTC ขึ้นนะครับพอขึ้นปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันกินไม้กิจไปหมดเลยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีไม้กิจอยู่ข้างบนให้ปองกินแล้ว ราคามันขึ้นต่อไปเรื่อยๆก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเรานะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมหยุดมันเนี่ยเกิดมีจังหวะทุบขึ้นมาปุ๊บมันก็กลับมาอยู่ในกระบวนการเหมือนเดิมนะถ้าเกิดว่าทุบแรง ก็อีกเรื่องนึงอันนี้ก็อาจจะโดน grid เยอะนิดนึงนะครับอาจจะโดนกินไม้ไปเยอะนิดนึงแล้วก็ให้ sideway อยู่ ตรง จังหวะที่เราตั้ง ราคาไว้นะเราเข้าไว้ตอนไหนอะไรยังไงราคาบนราคาล่างคืออะไร เรามาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้อธิบายเข้าใจแล้วนะครับ อันนี้คือสถานะ running นะดูนะ running นะครับ แต่ว่าเราจะไปดูรายละเอียดกันปองยกตัวอย่างคู่ BTC แล้วกันนะครับกดปุ่มดูนะครับ ปุ๊บเข้าไปนะครับลงทุนทั้งหมด 2,000 USDT ปองจริงลงไม่ถึงนะ มันคือ 2,000 USDT เนี่ยก็คือเอา leverage มาบวกกับ margin แล้วนะครับปองใส่ margin ไว้ 100 เหรียญเป็น margin เริ่มต้นตอนที่ เนี่ยตรงเนี้ย margin เริ่มต้นตอนที่เราเปิด grid ใส่ไว้100เหรียญแล้วเราก็ leverage 20 เท่านะครับมันก็เลยคำนวณว่าลงทุนทั้งหมด 2,000 นะครับไม่ใช่ว่าปองมี 2,000 เหรียญนะ ปองใส่ margin ไว้แค่ 100 leverage 20 เท่านะครับ คราวนี้ลงมาดูกันข้างล่างนะครับ สิ่งที่ดูข้างบนเนี่ยไม่มีอะไรนะครับก่อนที่จะไปดูข้างล่างไปดูเรื่องกำลังทำงานกันก่อน นี่ปองเปิดไว้7ไม้นะครับจริงๆมันมี7นะในวงเล็บเนี่ย7เห็นไหม แต่ว่าอาจจะข้อจำกัดบางอย่างทำให้แอปพลิเคชันมันแสดงไม้ข้างล่างไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยว Binance ก็คงจะแก้ไขตรงนี้นะครับ เนี่ยมันรูดลงไปไม่ได้แล้วนะแต่ว่าไม้ที่อยู่ใกล้เคียงราคาตลาดที่สุดคือไม้1นะครับมือ 46,250 นะครับซึ่งราคาตลาดอยู่ที่ 46,362 เห็นไหม คือมันสูงกว่าราคากิจปัจจุบันไปแล้วนะครับดังนั้นมันก็เลยไม่มีฝั่งนี้ มาชนแล้วนั่นเองมันคือว่ากิจเราเนี่ยเราเล่นแบบ เลือกแบบลองเอาไว้นะครับบองเลือกแบบลองเอาไว้แล้วตอนนี้มันก็หลุดไปแล้วหลุดกรอบบนราคาไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยทำให้ มีอยู่ข้างเดียวนะครับมันจะกลับมาทำงานได้ก็คือราคาต้องลงมาถึง 46,250 ถึงจะมีการเปิด position แล้วหลังจากนั้นก็จะมี position อีกตัวหนึ่งเป็น 46,500 เป็นตัวเอาไว้ปิด position grid นะครับ อันนี้พอจะเข้าใจเนาะแต่คราวนี้เนี่ยถ้าใครบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อย่างนี้ทำยังไงล่ะถ้าเกิดราคามันลงนะครับอันเนี้ยเป็นราคาขึ้นบอกกำไรอยู่แล้วโอเคแต่ถ้าเกิดราคาลงล่ะราคาลงแล้วทำยังไงมันจะเสียหายหนักใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ที่ หน้า grid หรือว่าไม่ได้เฝ้าตลาดนะครับราคามันลงต่ำกว่าไม้สุดท้ายไปแล้วติดลบเยอะเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปตั้ง stop loss ดังนั้นวันนี้เราก็มาพูดเรื่องของการยุติ grid กัน นะครับ มาดูกันตรงนี้นิดนึงนะครับเกี่ยวกับรายละเอียด grid นะครับซึ่งตอนที่เราสร้าง grid เนี่ย ป๋องข้ามเรื่องขั้นสูงไปนะครับ วันนี้เราเลยเอาขั้นสูงมาพูดกัน ซึ่งจริงๆ เราสามารถที่จะกำหนดได้ตั้งแต่ตอนสร้างเลยนะครับ ส่วน trigger grid เนี่ยไม่มีอะไรมากใช้ในตอนที่เราเปิด grid นะครับ ส่วนตอนที่เราจะอัปเดต grid หลังจากที่เปิด grid ไปแล้วเนี่ย ส่วนที่อยู่สำคัญก็คือส่วน trigger stop นะครับ ก็คือเราจะ stop บนหรือ stop ล่าง ในกรณี stop บนเนี่ยก็คือถ้าเป็น long เราเป็นฝั่ง long นะ ก็คือเลิก ถ้าถึงราคานั้นก็คือเลิกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลองใส่ดูสัก 40,000 7,000 สมมุตินะ 47,000 ผมใส่ไว้ราคาบนนะครับ เป็นราคา stop นะครับ กดยืนยันปุ๊บ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ปิดนะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงนั่นเอง กดดูใหม่นะครับ ก็ยังอยู่นะ แล้วมันก็มีการบันทึกเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่า ถ้าราคาร่วงลงมาถึง 44,500 นะครับ ก็คือทำการปิด grid นะครับบอกติ๊กไว้ด้วยว่ายกเลิกรายการออเดอร์ทั้งหมด คือปิดไม้ grid ทั้งหมดเลย แล้วก็ติ๊กด้วยว่าปิด position ให้ด้วยนะครับ ของคู่ BTC นะ อันนี้เฉพาะคู่ BTC นะที่มันเขียนว่าทั้งหมดนี่ไม่ใช่ว่าทุกคู่ที่เปิดอยู่นะ เฉพาะคู่ BTC นะครับ ก็คือจะปิด position ทั้งหมดเมื่อถึง stop นั่นเอง สมมุติว่าตอนนี้ราคามันขึ้นไปเรื่อยๆผมตัดกำไรไปเรื่อยๆนะครับ มีการ sideway ซื้อๆขายๆไป แต่ถ้าเกิดว่าราคามันร่วงลง ในกรณีที่เราเล่น long มันก็จะติดลบมากขึ้นนะครับ จนถึงจุดจุดหนึ่งก็คือราคาล่าง SL ตรงนี้แหละ ถ้าถึงตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ ก็คือ stop loss เราก็จะยกเลิกตามที่เราสั่งไว้ก็คือยกเลิกออเดอร์ไม้ grid แล้วก็ปิด position ด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ ตอนนี้เรากลับมาที่หน้า DOT นะ ตอนนี้คู่ BTC ไม่มี position เพราะว่ามันหลุดไปแล้วนะครับ มันหลุดเกิน range ที่ไม้ grid เราตั้งไว้แล้ว ก็เลยทำให้ไม่มีตัว position BTC อยู่นะครับ มันกินไม้ grid ไม้สุดท้ายไปเรียบร้อย แล้วก็โดนปิดด้วยไม้ grid ฝั่ง sell ไม้สุดท้ายไปแล้วนะครับเนี่ยมันโดนปิดไปตั้งแต่ 46,500 แล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ราคามันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วเรามาดูกันอีกนิดหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคู่ DOT ถ้าเรากดดูตรงนี้นะครับ คู่ DOT กำไรทั้งหมดนี่ตรงนี้นะครับ อะไรก็ตามสรุปที่เมื่อต้นคลิปเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงราคาที่ตั้งไว้คือ 31ถึง40 นะ แล้วเราก็สามารถตั้ง trigger ได้ ซึ่งป่องไม่ได้ตั้งไว้เลยนะครับ ตอนนี้ราคามันยังเหวี่ยงอยู่ในกรอบนะ ยังไม่ได้ตั้งเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ท่านควรตั้งนะ มีจุด stop loss ในใจจะดีนะครับ เดี๋ยวเราก็กลับไปดูที่ตัว Grid อีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับ BTC นะแหมมันมี ข้อเสียอย่างหนึ่งพอ back ปุ๊บมันกลับไปหน้านู้นต้องกดกลับเข้ามาใหม่ อาจจะไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันตรงนี้นิดหนึ่งว่า ถ้าเราเข้าไปดูที่ BTC ป๋องตั้งค่า stop ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วดูที่ช่วงราคาที่ป๋องตั้งไว้ก็คือ 44,750 เห็นไหมครับ กรอบล่างนะ กรอบบน 46,500 ซึ่ง มันเกินไปแล้ว เมื่อกี้มันเกินไปแล้ว มันก็เลยกลายเป็นไม่มี position แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคามันต่ำกว่ากรอบล่างเห็นไหม 44,750 เนี่ย 44,500 เนี่ย ถ้ามันต่ำกว่ากรอบล่างเนี่ย ก็คือจะปิด position จะ cut loss แล้วไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่าบอกเล่นแบบ long เอาไว้นั่นเองนะ long นะ สังเกตตรงนี้นะครับ เล่นแบบ long นะ เพราะฉะนั้นถ้ามันลงไปเรื่อยๆ มันก็จะสะสม position ไปเรื่อยๆ สะสมเรื่องของขนาด position size ไปเรื่อยๆ มันก็จะติดลบไปเรื่อยๆ เราก็ต้องมีจุด stop loss นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ป๋องจะพยายามมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัว grid trade นะ หลายๆท่านคงจะ คุ้นเคยแล้วนะ ดูคลิปป๋องหลายๆ คลิปเลยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ชินนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเริ่ม grid เนี่ย เราควรจะเทรด future ให้เข้าใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาใช้ grid นั่นเอง ซึ่ง grid เนี่ย ลักษณะมันก็เป็นเหมือน robot เทรดให้เรานั่นเองนะครับ แต่ว่า ข้อดีของ robot อีกอย่างหนึ่งนะครับ grid เนี่ยไม่ใช่ robot 100%นะครับ มัน เป็นนกลไกในการที่แบบว่าจะทำราคา sideway เนี่ยเพื่อที่เราจะ take profit นะครับไปเรื่อยๆได้ แต่ถ้าเกิดว่าราคามันเป็นเทรนขึ้นชัดเจนหรือลงชัดเจนเนี่ย grid จะไม่ได้ผลนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยก็ต้องประเมินความเสี่ยงด้วยนะว่าเราจะใช้ในช่วงเวลาไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ ส่วน robot จริง ๆ แล้วเนี่ยที่จะเป็น robot เทรดจริงๆเนี่ยมันจะต้องมี indicator เข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยตลาดช่วงนั้นมันเป็นตลาดขึ้นหรือมันเป็นตลาดลงเพื่อที่จะ สร้างความเป็นไปได้ในการทำกำไรนะ มันจะมีความฉลาดขึ้นนะครับ ส่วนของ robot นะ แล้วก็ ไอเรื่องของไม้ grid ต่างๆ ที่ robot ทำได้เนี่ยมันจะมีการอัปเดตตลอดเวลาจะไม่ถูกตั้งเอาไว้เหมือน grid trading ใน Binance เนี่ยถูกตั้งเอาไว้แล้วก็ล็อกไว้อย่างนั้นนะครับ มันจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ แต่ว่าตัว robot จริงๆ ที่เขาใช้เทรดกันผ่าน API พวกนั้นนะมันจะฉลาดกว่านี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ grid trading เรื่องของการยุติ grid trading นะครับ เดี๋ยววันนี้ปองจะมายุติเรื่องของ BTC ให้ดูว่าพอแล้ว เพราะว่ามันหลุดกรอบบนไปแล้วนะแล้วปองก็ไม่รอให้มันทุบด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันทุบมาปุ๊บแล้วมันกินไม้7ไม้นี่ก็จุกเลยนะ เราก็พอแล้ว เดี๋ยวเราก็วิธีการยุติมียังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกเลย ปองจะมาพูดให้ฟังนะว่ามันมีวิธีไหนบ้างนะถ้าเกิดเราเข้าไปดูที่ Grid Trading ตรงนี้ เราจะเห็นที่ running อยู่เนี่ยจะมี 2 คู่ก็คือ BTC กับ DOT นะครับ วิธีการยุติ เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ กดยุติตรงนี้ได้เลยนะครับ ยุติได้เลยนะ แต่ถ้าเรากดยุติตรงนี้ position ยังไม่โดนปิดนะครับ position จะยังไม่โดนปิดนะ คือมันจะยกเลิก grid นะครับ จะไม่ run grid ให้เรา แต่ว่า position เนี่ยยังทิ้งไว้ให้ แต่ว่ายกเลิกไม้ grid ทั้งหมดออก อันนี้คือวิธีที่1นะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือปิดกันดื้อๆเลยในนี้นะครับ ปิดตำแหน่งกันดื้อๆเลยนะครับ เมื่อ grid มองเห็นว่าไม่มี position แล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีไม้ถัวแล้วเนี่ย เราไปทำการยกเลิกด้วยตัวเราเองเนี่ย ไปปิด position ด้วยตัวเราเอง grid ก็ถูกยุติโดยอัตโนมัตินะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเลยนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยในคลิปก่อนหน้าก็พูดไปแล้วนะ กดยืนยันปุ๊บนะครับ ยืนยันขายปุ๊บ ตอนนี้เนี่ย DOT ป่องไม่มีแล้วนะ ป่องไม่มีแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายกเลิกเรียบร้อยแล้วครับ ยุติการทำงานของ grid ไปเรียบร้อย แล้วก็ไม้ถัวเฉลี่ย หรือว่าไม้ grid ทั้งหมดนะครับของคู่ DOT ไม่เหลือแล้วนะครับ โดนปิดไปหมดเลย ถูกยุติไปหมดแล้วนะครับ ส่วน BTC ล่ะ อ้าว BTC ตอนนี้มันหลุดกรอบไปแล้วเนี่ย มันไม่มี position ให้เราปิดนะครับ ก็ยังมีอีก 2 วิธีที่เราปิดได้นะครับ ก็คือยกเลิกไม้ถัว หรือไม้ grid นี่แหละ ยกเลิกทั้งหมดก็ได้ หรือว่ายกเลิกแค่อันเดียวก็ได้นะครับ มันก็จะถูกยุติโดยอัตโนมัตินะครับ หรือว่าเราจะไปยุติใน Grid Trading ก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆเคยทำให้ดูแล้วนะ ในคลิปตอนเปิดนะครับ เรากดยุติตรงนี้ก็ได้นะครับ กดยุติเลยเนี่ยการยุติ grid ไม่มี position เปิดอยู่ใน grid นะ คุณแน่ใจหรือว่าต้องการยุติการทำงานของ grid BTC USDT นะครับ ก็ยุติเลยยืนยันครับปั๊บเรียบร้อยตอนนี้ใน Grid Trading คุณไม่มี running อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันควรจะไม่เหลือออเดอร์แล้วก็ position อยู่ใน Future USDTM ของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Grid Trading นะครับ ลองศึกษานะครับ แล้วก็ดูคลิปทำตามหรือว่าลองพิจารณาความเสี่ยงต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเทรดของท่านอย่างเหมาะสมนั่นเองป๋องก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าท่านชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ป๋องก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ